ปีนี้ทุกไปก่อนพะนะ มัน มันพอฮอดหกหกนี่โอ้พากันรวยทุกผู้ทุกคน
สาธุรวยปีนี้บ่ได้บ่ครับหลวงปู่
<laughs> อันเฮ็ดจังไดก็รวยหกหก
สาธุ หกหาไก่รวยน้ำแน่ครับ
หกห้านี่พ่อใส่พ่อสอยใส่ดีไปก่อน
สาธุ
ฮอดหกหกหกเจ็ดไปนี่ก็โอ้สิพากันรวยอีหลีนะ
สาธุ หลวงปู่เศร้าไว้ๆเด้อครับ
เอ๊ะเอ๊ะจังใดก็เศร้าอยู่ดอก อิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโส ญาธามณิโชติลโสญาตา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธา ปัจจายโน จัตตโลธัมมาวัฏัน ติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สาธุ